สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาอืมแกะกล่องสุ่มนะคะ แล้วเราก็กำลังจะแกะเนาะเขาให้เรามาถ่ายคลิป <laughs> เรางงเลย เนี่ยค่ะเราจะแกะเป็นเพื่อน นี่ นี่ นะคะ ไปแกะกันแล้ว นี่อันนี้ก็จะคือ
เห็นไหม
แพนด้า ฮะ
เห็นเราไหม
เห็น นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นของน้อง นี่ เพื่อนเรา
นะคะ
นี่ เราก็จะมาแกะกับเพื่อน แกะเป็นเพื่อนกันเนาะ เราจะแกะตูดกล่อง
บอกก่อนเลยนะว่าเราอยากได้ตัวอะไร
เอาทิชชู่มาตั้งดีกว่า
แกบอก แกว่าตัวอะไร
มันต้องไกลแน่ๆ
ด้านบน
ทุกคนมันจะหล่น นี่ ฉันอยากได้แพะ ช้างโคล่า แล้วก็ แพนด้า หมู จิ้งจก อยากได้ทุกตัวเลยยกเว้นซีเค ไม่ชอบ
เออ เราอยากได้จิ้งจอกกระต่ายแล้วก็ซีเคร็ต ทุกตัวไม่เอาแพนด้าโคล่าช้างหมา เอ้ยไม่ไม่ไม่เราอยากได้ จิ้งจอก ซีเคร็ต แพะหมูหมูไม่ค่อยชอบ อืมแล้วเราไม่เอาตัวแพนด้านะคะไม่เอาแพนด้ากับโคล่า
แกะเลย
เรา
นี่นะคะ แกะเสร็จยัง ฉันรอแกะอยู่
แกะ ได้ละ ให้ทุกคนดูการ์ดเลย
เออ แกะเสร็จยัง
จะ เห็นไหม
เฮ้ย เดี๋ยวดิ เอาซองออกมาก่อนนะทุกคน นี่ เดี๋ยวให้ทุกคนดูการ์ดให้เรานะ
เนื้อตัวนี้นะทุกคน
นี่
แต่ไม่รู้ตัวอะไรแล้วคว่ำการ์ดไว้
นี่เราได้ตัวอะไร
นี่น่ารักอยู่
มา
ถ้าขยับตากัน
ฉันอยากได้ตากิ้งสามร้อยหกสิบองศา กับตาซ้ายขวาก็ได้ เฮ้ย น่าจะได้ตา เราว่าน่าจะได้ตาร้องไห้เหมือนน้องนะ นี่ เราจะแกะแล้วนะ ทุกคนเราจะใช้กรรไกรแกะนะ ทำไมมันมืดจัง อ่ะนี่ไงกลับมาสว่างแล้ว
เราจะ
ได้แล้ว เฮ้ย ได้หมูตะกิ้ง เฮ้ยมันตะกิ้งอ่ะนะนะ
มันกิ้งไหมมาดู
เนี่ยทุกคนเราได้ตะกิ้ง
ไปกิก
เฮ้ย
จะตัด
เธอ เธอได้เหมือนขนุนเลย ขนุนก็ได้เหมือนเธอเป๊ะเลย
เหรอ
เออ นี่นะคะทุกคน อุ้ย เฮ้ย อ้าว ตกเรียบร้อยฮะ ทุกคนของเราตกเรียบร้อย ตกนะ
ใครใครก็อยากเออได้ว่า อุสมาทุกทุกสวยใจ เราเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ บ๊ายบายทุกคน
ใคร ใครจะแล้วก็เข้ามาเลย